ไทยแลนด์ ไทยแลนด์เชียร์เป็นไหมเนี่ยเชียร์เป็นไหมไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่อง leeming Show นะครับ หายไป 2-3 วันนะครับ ฟังกันเรื่องข่าวหุ้น ITV และปวดกะโหลกเจ็บใจ ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ประเทศไทยครับ นะฮะมันเอากันดื้อๆฮะก็ไม่ว่ากันนะครับลีมิง วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่อง ทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่อง 2 นัดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรารอดูนะครับนัดแรกก่อนนะเดินทางไปถึงเมื่อวานนะครับ แล้วก็ซ้อมกันนะครับฟื้นฟูร่างกายคึกคักกันน่าดูนะครับ ทีมชาติชุดนี้ก็ต้องเรียนนะครับว่าเรา มาโน่โพกิ้งนะครับผสมผสานนักเตะประสบการณ์สูงนะฮะแล้วก็ดาวรุ่งนะครับประสบการณ์ตอนนี้ได้ทั้ง 2นักเตะจากเจลีกนะครับเมสซี่เจแล้วก็สุภโชคสารชาติ เมสซี่เจตอนนี้กลับมานี่เป็นข่าวดังนะครับอนาคต ของเขาที่เจลีกน่าจะมาจบ ที่ประเทศไทยแล้วนะครับเดี๋ยวรอหลังเกมนะครับ ก็ การซ้อมนะครับเต็มไปด้วยความคึกคักนะฮะกระฉับกระเฉง แล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้มีการแถลงข่าวนะครับนะฮะ อีกคนหนึ่งที่จะต้องพูดถึงก็คือนักเตะ ดาวรุ่งที่ติดทีมชาติครั้งแรกนะครับก็คือ ได้รับโอกาสจากมาโน่โพกิ้งนะครับก็คือ คุณอนันต์นะฮะไม่ใช่อนันต์พันแสงนะครับแม่ ก็คุณอนันต์เนี่ย นะครับ เล่นซีเกมได้สุดยอดเลยครับอนันต์ยอดสังวานจากลำพูนวอริเออร์ นะครับยิงไป3ประตูแล้วก็1แอสซิสต์นะครับแจ้งเกิด นะฮะแล้วก็มาเป็นตัวรุกดาวรุ่งนะครับติดทีมชาติครั้งแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูครับแต่เชื่อว่ามาโน่นะครับจะต้องให้ธีรศิลป์แดงดา ลงไปล่าประตูนะครับเดี๋ยวดูการวางตัวแต่การแถลงข่าว นะครับ ที่ไทเปกรุงไทเปนะครับมีนัยยะสำคัญที่หลี่หมิงจับกระแสได้นะครับคือ1ครับ มาโน่โพกิ้งพูดเลยครับว่าในการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ คือเราแพ้นะครับโอ้โห แพ้2นัดเลยนะฮะแต่ว่าแม้จะบอกว่าเป็นการแพ้ให้กับทีมที่อันดับโลกเหนือกว่าก็ตามทีนะครับนะฮะแต่ว่า มันก็ยังพอดูดีดูได้ที่จะแก้ตัวนะครับนะฮะ เพราะว่าอันดับโลกสูงกว่าเป็นของอาหรับนะครับแต่พอครั้งนี้เนี่ยนะครับเราเตะกับทีมที่อันดับโลกต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะมาเป็นข้ออ้างใดๆไม่ได้แล้วนะครับนะฮะ อันดับโลก FIFA Ranking นะครับของเราสูงกว่าทั้ง ไต้หวันแล้วก็ ฮ่องกงนะครับ มาโน่แถลงวันนี้นะครับเขาบอกว่า เขาเน้นผลการแข่งขันนะครับนะแล้วก็จะ มันเหมือนกับว่าถ้าผลงานไม่ดีใน2นัดนี้เก้าอี้สั่นสะเทือนเลยนะครับไต้หวันเนี่ยนะครับพรุ่งนี้เตะ 18 นาฬิกานะครับเขา เคยมาชนะเรานะครับนะในการอุ่นเครื่องที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต นะครับชนะเรา 1-0 นะฮะในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นงานนี้เราไปเยือนเนี่ย อันดับ FIFA Ranking ของเราดีก็จริงนะครับแต่ว่า <laughs> แม่ไม่ใช่ว่าเราจะเหนือกว่าเขาเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สูสีครับสูสีครับแล้วก็เมสซี่เจนะครับ กัปตันทีมของเราริโอเนลเมสซี่เนี่ยแกบอกเลยว่า ผลการแข่งขันเนี่ยคือฟอร์มดีแล้วไม่ชนะเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าฟอร์มไม่ดีแล้วชนะมันจบ แต่สิ่งสำคัญ มันจะต้องนอบีสองอย่างเลยคือทั้งฟอร์มดีและ ชนะนะครับเดี๋ยวเราชมกันพรุ่งนี้นะครับถ่ายทอดสดทาง ไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS ด้วยนะครับเรา ลีมิง มันสำคัญมากนะครับกับมาโน่โพกิ้งนะครับกับทีมชาติไทย อนาคตของโพกิ้งอย่าทำเป็นเล่นนะครับ ไฟนี้นัดนี้2นัดนี้นะครับนะฮะ ด้วยตัวผู้เล่นคุณภาพขนาดนี้ครับต้องชนะนะครับส่วนจะชนะสวยไม่สวยไม่เป็นไรครับ ชนะไว้ก่อนและไม่แพ้นะต้องไม่แพ้ด้วยนะครับนะฮะถ้าแพ้เนี่ยดันไปแพ้ฮ่องกงอีก กลับมา คอขาด <laughs> โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหลี่หมิงเมืองไทยนะครับ สำหรับการที่จะยอดติดตามนะครับพุ่งสู่ 5,000 คนภายในปีนี้นะครับขอบคุณในความกรุณาแล้วมาเรียนดำน้ำด้วยนะ ปูนปูนจัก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 สวัสดีครับพี่อีกรอบหนึ่งครับ